อ่ะทีนี้พากันไปที่จังหวัดภูเก็ตมั่งไปแลเรื่องของการอยู่รวมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ ไปที่โรงเรียนบ้านสาคูจังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็ถือว่าเป็นต้นแบบของโรงเรียนพหุวัฒนธรรมนะที่นักเรียนและก็ครูทางพุทธและก็อิสลามเนี่ยแหละมาอยู่รวมกันโดยความเคารพในความแตกต่าง พร้อมกับมีการขับเคลื่อนการศึกษาและการพัฒนาเด็กอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับ
ที่โรงเรียนบ้านสาคูค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่พื้นที่ที่มีความหลากหลายทางศาสนาและวัฒนธรรม ก็มีทั้งนักเรียนทั้งพุทธมุสลิม และก็รวมเรียนรวมกันนี่แหละ โดยโรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้าใจ ความเคารพและการอยู่รวมกันอย่างสันติค่ะ มีการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมที่ว่าสะท้อนถึงแต่ละศาสนาอย่างเช่น รายวิชาวิถีชาวพุทธค่ะ ก็เน้นการเรียนรู้หลักธรรม การไหว้พระสวดมนต์ในขณะเดียวกันที่นักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลาม ก็มีรายวิชาอิสลามที่ว่าเน้นการแต่งกายที่ถูกต้อง การเรียนภาษามาลายู และก็หลักศาสนาอิสลาม โดยมีครูผู้สอนที่เข้าใจและมีความรู้ด้านศาสนาค่ะมาสอนเรื่องนี้ให้กับนักเรียนค่ะ
ครับซึ่งสอดคล้องกับนโยบายนะครับของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนควบคู่ไปกับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและการอยู่รวมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับโดยส่งเสริมการศึกษานะครับเป็นพื้นที่เรียนรู้ที่ปลอดภัยเท่าเทียมและเคารพในความแตกต่างทางศาสนาวัฒนธรรมขณะเดียวกันนะครับนักเรียนได้เรียนรู้นะครับวัฒนธรรมซึ่งกันและกันเพื่อจะสร้างทัศนคติที่เปิดกว้างและเคารพความหลากหลายแม้จะมีความแตกต่างกันทางศาสนานางสาวพิญญาพัฒน์อิมวิเศษกับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสาคูแกก็บอกว่าแนวคิดของโรงเรียนพหุวัฒนธรรมถูกนำมาขับเคลื่อนอย่างจริงจังเพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ปลอดภัยและเท่าเทียมนะครับเด็กทุกคนจะได้รับความรู้ ด้านวิชาการควบคู่การปลูกฝังคุณธรรมและเติบโตเป็นพลเมืองดีที่อยู่รวมกันอย่างสันติสุขนะครับเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
ช่วงเวลาที่หลังเลิกเรียนนะคะนักเรียนก็จะไปทำกิจกรรมเล่นกีฬาแล้วก็ไปเรียนศาสนาโดยตรงในตอนเย็นประมาณ2 ทุ่มก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆได้เรียนแล้วก็ทำกิจกรรมทางด้านศาสนาอิสลามโดยตรงในโรงเรียนก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะคะก็เลย ให้คุณครูค่ะสอนศาสนาอิสลามโดยตรงค่ะโดยครูอิสลามค่ะ
ค่ะก็เป็นการอยู่รวมกันนะทั้งไทยพุทธและก็อิสลามนั่นเองค่ะ
นะครับ